สวัสดีค่ะค่ะวันนี้แม็กเกอร์อยู่นะครับ
สวัสดีครับ อยู่ที่ ห้างสรรพสินค้าโลตัส
โลตัสอีกแล้ว วันนี้เราจะมาซื้อ
คิทแคท
ขนม ใช่ไหม
คิทแคทสองรสก็คือรส ก็คือรส คุกกี้แอนด์ครีม
กับอะไรครับ
รสธรรมดา
อ่ะ เดี๋ยวเราจะมาซื้อมารีวิวกันใช่ไหมอ่ะเราไปเลยกันดีกว่า
ไป
ว้า
ตอนนี้พวกเราเข้ามาในห้างสินค้าแล้ว
ว อ่าได้
ช็อป
ไปซื้อของกัน
ไป
ถึงโซนช็อกโกแลตยัง
ถึงแล้ว
อ่ะ ไป
เราเดินไปข้างหน้ากันโอ้เป็นขนมที่ชอบด้วย นี่ไงขนม
อ่ะวอกแวกวอกแวก มีวอกแวกด้วย สาม
สวัสดีครับท่านผู้ชมอยู่วันนี้อยู่ในช่อง แม็กไกเวอร์เด็กซ่าท้าไม้เรียวกับช่วงกินยั่วยั่ว เดี๋ยววันนี้พวกเราจะมากิน คิทแคท สองรสนั่นก็คือ cookie and cream กับ รสธรรมดา original เอาก่อนรสนี้ก่อนเพราะว่ารสนี้ผมก็ชอบกินนะ
เดี๋ยวเรามาดูที่ว่า
เวลาผมว่าผมคละ
ไส้มันต่างกันยังไง โอเค
โอเค
แม็กตัดเสร็จแล้วใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อ่าดูสิ ว่า ไส้มันเป็นยังไง
ผมไม่แน่วะไม่แน่นะอาจจะเป็นแบบเดียวกันกับอันนี้นะเพราะว่ามันใหญ่เหมือนรสอันนี้เลย
อ่า ไส้เป็นสีเป็นไส้ช็อกโกแลตปกติเนาะ
ใช่
อ่า
อืม อร่อย Cookie and cream มันมันจะอยู่ที่เนื้อช็อกโกแลต
ใช่ไหมอ่ะให้ท่านผู้ชมดูหน่อย
มันจะมันอยู่ที่ มันมันอยู่ที่เนื้อตัวพวกครีมพวกไอตัว ตัวน้ำตาลตัวช็อกโกแลตอะมันไม่ได้อยู่ที่ตัวตัวเวเฟอร์
อืมกับคุกกี้อ่ะลองชิมซิว่า
ไปผสม
เวลากินแล้วเนื้อสัมผัสมันต่างกันยังไง
อืม อร่อยมากขึ้น
ยังไง
จากที่ว่าไอตัวเนื้อมันจะกรอบไม่ใช่มันอยู่ที่ตัวเวเฟอร์นะ มันจะอยู่ที่ตัว
ช็อกโกแลตที่เคลือบใช่ไหมครับ
ใช่อาที่เคลือบเวเฟอร์อะ
อืม
มันอะจะแตกต่างนะก็คือ รสชาติอร่อยมากขึ้น
อืม อันน่ะธรรมดาเราหาซื้อได้ที่เซเว่นใช่ไหมครับ
ใช่หรือ
แล้วก็ส่วนรส cookie and cream เราซื้อที่โลตัสใหญ่ใช่ไหมครับโลตัส
ใช่ โลตัส
เพราะว่าเซเว่นไม่มีมีแต่รสธรรมดาแล้วแม็กชอบรสไหนมากกว่ากัน ชอบชอบหมดเลย อร่อยคนละแบบเนาะ
อืม
เฮ้ยืนยันความอร่อยจาก
คนละแบบแต่อร่อยเท่ากัน
แล้วพบกันใหม่ บอกลาท่านผู้ชมแล้ว อย่าลืม
บ๊ายบา ย
อย่าลืมเลยครับ
กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะครับ